สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเพื่อนตุ้ยทุกท่านนะครับ อยู่กับคลิปของผมอีกแล้วนะครับ มาเจอกันในบรรยากาศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศในค่ำคืนนี้นะครับ แม้แต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องครับ แต่ผมจะเอาเรื่องของนักเตะที่มีส่วนที่จะต้องลงสนามในค่ำคืนนี้มาพูดคุยกันนั่นคือซาดิโอมาเน่นั่นเองนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะฮะว่ามาเน่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางบาเยิร์นมิวนิกอย่างรุนแรงเลยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ โดยที่เมื่อวานนี้นะฮะเลกิปนะครับสื่อของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โห รายงานรุนแรงถึงขั้นที่ว่าตัวนักเตะได้ตกลงสัญญา 3 ปีกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยจะออกมาปัดข่าวลือนะครับ แต่ผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะ เพราะตัวนักเตะเนี่ยเขาก็ไม่เรียกว่าไม่ปฏิเสธ หรือว่าไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นคือยังนิ่งอยู่นะครับ เรื่องนี้มันพูดไม่ได้มันเป็นธรรมเนียมเพราะว่ามันยังมีเกมสำคัญอยู่นะครับ ก็เลยยังพูดอะไรไม่ได้แล้วทีเนี้ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันเกิดขึ้นได้ไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คืออย่างนี้ครับ สื่อของเยอรมันเนี่ยทั้งพวกบิลพวกสกายเยอรมันเนี่ยเขาบอกว่าทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยวางให้ซาดิโอมาเน่เนี่ยเป็น statement transfer สำหรับตลาดซัมเมอร์นี้นะครับนั่นหมายความว่าอะไร statement transfer ก็คือการประกาศศักดาในตลาดนักเตะนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเซ็นสัญญานักเตะที่เรียกว่าเป็นระดับสตาร์เข้ามาสู่ทีม เพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานของฮาซานซาลิฮามิซิสเนี่ยผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นโดนตั้งคำถามเยอะว่าการคว้าตัวนักเตะแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับการเป็นดีกรีนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลยตั้งใจที่จะมีนักเตะสักคนหนึ่งเนี่ยที่จะมากู้ชื่อให้กับตัวเขารวมไปถึงสโมสรด้วยในช่วงหลังที่โดนดูถูกค่อนข้างเยอะโดนปรามาสค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในปีนี้นะฮะที่ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยน้ำมือทีมอย่างบียาเรอัลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันควรจะมีการเซ็นสัญญาลักษณะนี้เข้ามาในทีมสักทีนะครับ เขาก็เลยวางตัวมาเน่ในไว้เป็นอย่างนั้น นะครับถามว่ามาเน่เป็นตัวแทนของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หรือเปล่าตอนนี้ เขาไม่ได้วางไว้เป็นแบบนั้นนะเนื่องจากว่าแผนการโดยแท้จริงแล้วเนี่ยเขาอยากจะเอามาเน่มาเล่นกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับแต่ว่าถ้าในเคสที่เสียโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ออกไปเนี่ยซาดิโอมาเน่ก็สามารถเข้ามาเล่นเป็นกองหน้าให้กับบาเยิร์นมิวนิกได้นะครับเหมือนกับที่เขาเคยทำได้ดีกับที่ลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับและมันยังมีนักเตะคนหนึ่งนะครับของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยที่มีโอกาสจะย้ายออกสูงมากนั่นก็คือแซชนาบี้นะครับ คนนี้เนี่ยคุยสัญญาใหม่กันไม่รู้เรื่องและบาเยิร์นก็พร้อมขายในซัมเมอร์ถ้าเกิดว่ามีทีมยื่นข้อเสนอที่ถูกใจเข้ามาก็พร้อมปล่อยเลยทีเดียว ก็มันก็เข้าล็อกพอดีนะคือถ้ามาเน่เข้าไปเนี่ยเขามี option ในการที่เล่นริมเส้นได้เล่นเป็นกองหน้าได้นั่นหมายความว่าเขาจะสามารถเข้าไปทดแทนได้ทั้งแซชนาบี้หรือเลวานดอฟสกี้ถ้าเกิดว่ามีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆนะครับนี่คือจะบอกผมก็เลยจะบอกว่าสรุปได้เลยนะครับว่าการที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยพยายามจะคว้าตัวซาดิโอมาเน่ไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนะครับนั่นก็คือ1ได้นักเตะที่สามารถเข้าไปช่วยนะครับในการเล่นทั้งปีกหรือว่าเป็นกองหน้าก็ได้นะครับและอีก จุดหนึ่งก็คือ พวกผู้บริหารเนี่ยไอ้ซาฮาซาซาลิฮามิซี่เนี่ยจะได้เรียกว่า กู้หน้ากลับมาด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของมาเน่นะฮะเดี๋ยวเราติดตามกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงหลังเกมคืนนี้นะครับ